แกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วจ้ะพี่น้อง จะแซ่บคักหอมผักติ้ว
มูลนิธิร่วมกตัญญูอยู่นะคะแล้วก็มีทีมของทหารเรือเข้ามาสมทบเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะส่วนกรมเจ้าท่าค่ะในส่วนของกรมเจ้าท่าเองเนี่ยก็จะสนับสนุนนะคะในเรื่องของการ นำเรือตรวจการนะคะมาอำนวยความสะดวกให้กับทีมค้นหานะคะก็คือ คอยมาบล็อกนะคะคอยมาบล็อกการจราจรทางน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนะคะในส่วนของทหารเรือเองนะคะการ ส่งชุดนักประดาน้ำมาช่วยแล้วก็ยังมีการใช้เรือตรวจการเนี่ยในการเสิร์ชหานะคะเสิร์ชหาเบาะแส บนผิวน้ำไปด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะจะค้นหาให้ได้พบตัวโดยเร็วที่สุดค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสมัครนะคะเจ้าหน้าที่ของ
แกงเห็ดจ้ะพี่น้อง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทหารเรือตอนนี้อยู่กันเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อที่จะเร่งปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็วที่สุดค่ะ
แกงเห็ดผึ้งหวาน
อันนี้นะคะพี่ต่ายสายธารนะคะซึ่งเป็น อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็มาอยู่ในที่ตรงนี้ด้วยนะคะก็มาร่วมปฏิบัติภารกิจนะคะในการ ค้นหาเพื่อนนักแสดงมาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วจ้ะพี่น้อง
โอเคได้ค่ะตอนนี้นะคะพี่ต่ายสายธารบอกว่ามาที่นี่นะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลังจากที่ทราบข่าวนะคะว่า แตงโมนิดาเนี่ยได้พลัดตกจากเรือลงไปนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะในส่วนของพี่ต่ายสายธารเองก็ทำหน้าที่นะคะในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของเสบียงให้กับทางเจ้าหน้าที่ กู้ภัยนักประดาน้ำนะคะที่จะต้องร่วมกันค้นหานะคะจนกว่าจะ เสร็จสิ้นภารกิจก็คือจนกว่าจะเจอแตงโมนิดาค่ะ ในส่วนของคุณต่ายสายธารหรือว่าพี่ต่ายสายธารของเรานะคะก็ทำหน้าที่ในการส่งเสบียงค่ะเรานะคะก็ต้องช่วยกันส่ง กำลังใจส่งกำลังใจให้กับ พี่ๆกู้ภัยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะที่มาร่วมกันปฏิบัติอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่งกำลังใจให้ไปถึงแตงโมนิดานะคะขอให้เราได้เห็นเขาโดยเร็วที่สุด ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมี
รอให้
แฟนเพจ
เดือด
มาถึงเรื่องของ
จั่งปรุงรสเนาะจ้ะ
เรื่องประมาณ 10 คนประมาณ10 คนเนาะ ที่มาเรื่องค่ะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการ
มาเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง
วางแผน
เบิ่งลูกโดด
มีพี่เอกนะคะหัวหน้าทีม
ลูกโดดนี่จะลูกใหญ่
เป็นคน แบ่ง
ๆมาปรุงกันนะจ๊ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยแบ่งเป็นชุดแบ่งเป็นชุดแบ่งเป็นชุดแล้วก็แบ่งร่องน้ำกัน เพื่อที่จะให้ลงไปดำเนินการนะคะซึ่งก็บอกว่าอีกประมาณ 25 นาทีนะคะทุกคนจะเริ่มปฏิบัติการพร้อมกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะ
น้ำปลา
การ ค้นหา ใต้น้ำอย่างละเอียดค่ะ
น้ำปลาร้า
ตอนนี้นะคะณเวลานี้ประมาณ 13 ชั่วโมงแล้วนะคะแต่ยืนยันนะคะว่ายังไม่พบเบาะแส ว่ายังไม่พบตัวแตงโมนิดานะคะที่พลัดตกจากเรือเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะจาก มูลนิธิกู้ภัยร่วมกตัญญูนะคะทหารเรือรวมถึงเจ้าหน้าที่จากกทมเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างระดมกำลังกันนะคะที่จะเร่งค้นหา
ผงนัวจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
ให้ได้พบโดยเร็วที่สุดค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีแจกจ่าย ให้กับทีมงานนะคะให้กับชุดต่างๆเพื่อที่จะเริ่มปฏิบัติการในเวลา 12:30 น.หรือว่าประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ
นี่จ้ะ ไปกีบักพริกเนาะจ้ะตำแจ่วพริกสด เสียบมะเขือเทศไว้แล้วเสียบพริกไว้แล้ว เดี๋ยวไปกีเนาะจ้ะไปปิ้ง ไปกีไปปิ้งเนี่ยจ้ะมาตำแจ่ว แจ่วใหญ่จ้ะพี่น้อง จีพริกมาแล้วจ้ะพี่น้อง พริกกับมะเขือเทศเทียม มาตำแจ่วพริก สดกันเนาะจ้ะมื้อนี้ ตำแจ่วมะเขือเทศนะครับ ย่างพริกย่างมะเขือเทศย่างหอมกระเทียมแล้ว เราต้องตำพริกให้มันออกก่อนนะจ๊ะตำพริกให้มันแตกก่อน ตำพริกให้มันแหลกๆซะก่อนจัง เอามะเขือเทศลงใส่ถ้าซั้นมันสิ ถ้าตำพร้อมกันมันสิกระเด็นใส่ตาเนาะจ้ะ พริกสิกระเด็นใส่ตา บ่ถึงกับว่าแหลกละเอียดเด้อจ้ะพี่น้อง ตำประมาณ พริกแตกหน่วยให้มันตำหยาบนะจ๊ะ นี่ก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่เราสิเอามะเขือเทศใส่เลยเนาะ เพราะว่ามะเขือเทศย่างมันสิบ่ได้ตำโดนเนาะจ้ะแค่ หมกเอาไป ให้มันแตก มันละเอียดไว้จ้ะมะเขือเทศ นี่เสร็จแล้วจ้ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง ลืมปิดพัดลมมัน ตัวดูดแล้วค่ะ ชูรส ขาดบ่ได้นะจ๊ะ ขาดบ่ได้คือผงชูรส น้ำปลานิดหน่อย ปลาร้า ก็ ยายโดนัทสิบ่ใส่บักนาวนะจ๊ะมื้อนี้ปกติก็ใส่บักนาวพอดีไป ได้แช่น้ำบักขามไว้แล้วนะจ๊ะ ใส่บักขามเปียกไว้แล้วก็เลยสิใส่บักขามเปียกจ้ะพี่น้อง แซ่บ ก็ใส่บักนาวเข้าไปอีกตอนมันใส่เลย ขามเปียกจ้ะ เลย มันเนี่ยอาจจะบีบมะนาวใส่จักหน่อยให้มันหอมมะนาวนะจ๊ะพี่น้อง บักนาวใส่จักหน่อยดีกว่า มันหอมบักนาวถือกินบักนาวจักหน่อยนะ เทเลยจ้ะ อุ้ยเผ็ด เผ็ด เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง แจ่วพริกสดจ้ะ แจ่วบักเลนพริกสดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ ไปเบิ่งแกงเห็ดกันจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดของเรา ได้กินผักติ๋วหอมห่วยๆจ้ะหอมผักติ๋ว จ้ะ แกงเห็ดผึ้งหวาน ใส่ผักติ๋วจ้ะพี่น้อง หอม เมื่อกี้ย่านบ่เห็นเนาะจ้ะ นี่จะเห็นบ่ แจ่วพริกสด แจ่วบักเขือเทศจ้ะพี่น้อง